ศึกยูโร 2024 ซึ่งเริ่มกันไปตั้งแต่ช่วงของค่ำคืนวันศุกร์ที่ผ่านมายันสุดสัปดาห์ต้องบอกด้วยว่าบรรดาทีมเต็งแชมป์ไม่ว่าจะเป็นเจ้าภาพเยอรมนีเองก็ตาม รวมไปถึงอิตาลีเนเธอร์แลนด์ สเปน แม้กระทั่งทีมชาติอังกฤษเมื่อคืนนี้ ต่างก็พาเหรดเก็บ 3 แต้มคว้าชัยชนะกันอย่างถ้วนหน้าทีเดียว คืนนี้ยังคงมีคิวเตะกันอีก 3 คู่ โดยเฉพาะคู่ที่ดึกที่สุดครับ ก็คืออีกหนึ่งทีมเต็งแชมป์อย่างฝรั่งเศส จะลงสนามเจอกับทีมชาติออสเตรีย ฟันธงคอร์เนอร์คิกบิ๊กแมตช์ต้องบอกว่าฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปยูโร 2024 มหกรรมฟุตบอลของคนนอนดึกนะครับ เริ่มต้นขึ้นมาตั้งแต่สุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ถึงกระทั่งบัดนี้ และแน่นอนว่าวันนี้ยังคงมีคิวเตะอีก 3 คู่ ดิดิเดียเดชองครับกุนซือของทีมตราไก่ฝรั่งเศสรองแชมป์โลกก็ออกมาประกาศแล้วว่าจะนำทีมเอาชนะทีมชาติออสเตรียให้ได้ในค่ำคืนวันนี้ครับ ฟุตบอลยูโร 2024 ประเดิมสนามของกลุ่มดีนัดแรกของเกมอีกหนึ่งคู่ครับ หลังจากที่คู่แรกเมื่อคืนนี้เนเธอร์แลนด์ก็เข้าป้ายวินอย่างคือจับขุนพลเลอเบลอทีมชาติฝรั่งเศสครับอีกหนึ่งทีมเต็งแชมป์รายการนี้ก็จะประเดิมสนามนัดแรกเจอกับทีมชาติออสเตรีย ซึ่งคู่นี้ลงเตะกันที่ดูสเซลดอร์ฟอารีนาในช่วงค่ำคืนวันนี้ครับวันจันทร์ที่ 17 มิถุนายนคิกออฟตามเวลาบ้านเราประมาณตี 2ตรงตามธรรมเนียมคู่ใหญ่มักจะจัดกันมาดึกๆอย่างนี้แหละครับเพื่อเรียกให้แฟนบอลที่เข้าชมทางการถ่ายทอดสดทั่วยุโรปและก็ทั่วโลกได้มาหนาแน่นกันในช่วงเวลาดังกล่าว ทีมชาติออสเตรียนั้นถือว่ามีผลงานดีไม่เลวนะครับท่านผู้ชมครับเนื่องจากว่าพวกเขาไม่แพ้ใครมา 6 เกมติดต่อกันแล้วแถมยังเป็นการเอาชนะ 5 นัดรวดอีกด้วยแต่เกมที่ผ่านมาสะดุดนิดหนึ่งครับเสมอกับสวิตเซอร์แลนด์ไป 1-1 โดยผลงานของออสเตรียในรอบคัดเลือกที่จะเข้าสู่รอบสุดท้ายของรายการนี้ก็เอาชนะมา 6 เสมอ 1 แพ้ไป 1 นัดครับขณะที่ทีมหมายเลข 1 ของยุโรปอย่างแข้งตราไก่ทีมชาติฝรั่งเศสพ่ายแพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวจาก 12 นัดหลังสุดหลังจากจบทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลก 2022 เป็นต้นมาแต่ว่าเกมนัดส่งท้ายของพวกเขาก่อนจะเริ่มทัวร์นาเมนต์ยูโร 2024 ทำได้เพียงเสมอกับแคนาดาแบบไร้สกอร์มา 0-0 เข้ารอบสุดท้ายยูโร 2024 ด้วยผลงานแบบไร้พ่ายนะครับสำหรับเบลอฝรั่งเศสคือชนะ 7 เสมออีก 1 ลาฟรังนิกพาออสเตรียทำผลงานไร้พ่ายมาใน 7 เกมหลังสุดทุกรายการนะครับโดยเป็นการเก็บชัยชนะได้ถึง 6 นัด นัดล่าสุดนี้เพิ่งสัปดาห์ที่แล้วนี่เองครับบุกไปเสมอกับสวิตเซอร์แลนด์มา 1-1 ทีมชุดนี้ของออสเตรียผู้เล่นส่วนใหญ่จะมาค้าแข้งอยู่ในบุนเดสลีกาเยอรมันก่อนเกมนัดนี้ครับลาฟรังนิกได้กำชับลูกทีมว่าต้องกล้าเล่นและมีสมาธิตลอดเกม 90 นาทีและเชื่อมั่นในผลงานของทีมอันเป็นเหตุผลหลักๆครับในการนำชัยชนะมาสู่ทีมให้ได้ไม่ว่าจะมาจากความทุ่มเทหรือว่าแท็กติกวิธีการเล่นของทีมก็ตามเชื่อว่ารังนิกน่าจะยึดในระบบ 4-2-3-1 ลงรับมือทีมตราไก่ฝรั่งเศสเน้นเกมแพ็คตั้งรับเหนียวแน่นแล้วรอจังหวะสวนกลับแดนกลางก็มีคอนราดไลเมอร์ครับคุมเกมผนึกกำลังกับมาเซลซาบิเซอร์กัปตันทีมแล้วก็คริสโตฟบาการ์เนอร์บางทีอาจจะส่งแพทริกวิมเมอร์ลงปั้นเกมรุกอีกคนวางเกรกอริลงหน้าเป้านะครับหรือว่าอาจจะสับให้มาโกอานาโตวิชซึ่งเป็นดาวซันโวของทีมเวลานี้ลงมาเสียบหน้าที่นี้ดังกล่าวนี้แทนครับ ออสเตรียชุดนี้ครับจะไม่มีดาวิดอาลาบาแข้งสตาร์ดังจากเรอัลมาดริดซึ่งยังไม่หายจากอาการบาดเจ็บนะครับทำให้เกมรุกยังคงต้องฝากความหวังไว้ที่มาเซล ซาบิตเซอร์จากเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์รองแชมป์ยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกสวมปลอกแขนกัปตันทีมลงล่าตะข่ายลงสนามร่วมกับคอนราดไลเมอร์จากเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกคริสตอฟ บาลการ์เนอร์จากแอร์เบไลป์ซิกโดยวางหัวหอกตัวเป้าเป็นมิเชล เกรกอริชและน่าจะสลับกับมาโก อาร์นาโตวิชดาวยิงจากงูใหญ่อินเตอร์มิลานสอดแทรกเปลี่ยนเกมอยู่ข้างสนามครับ ทางฝั่งของดีดีเย่เดชองอดีตกัปตันทีมชาติฝรั่งเศสชุดแชมป์ยูโร 2000 และในฐานะของโค้ชก็เพิ่งจะพาทีมจากแดนน้ำหอมคว้ารองแชมป์ฟุตบอลโลกปี 2022 มาหมาดๆพ่วงด้วยสถิติผลงานในรอบคัดเลือกไร้พ่ายขณะที่เกมอุ่นเครื่องก่อนหน้านี้ก่อนจะมาประเดิมทัวร์นาเมนต์นี้นะครับ4นัดชนะ2เสมอ1แพ้1แต่ว่าเกมอุ่นเครื่องนัดล่าสุดก็มาฟอร์มสะดุดเล็กๆครับเพิ่งจะเปิดบ้านเสมอกับแคนาดาไป 0-0 ก็ยังพอมีข่าวดีครับสำหรับทีมตราไก่ชุดนี้ก็คือจะได้ตัวของคีเลียน เอ็มบัปเป้กัปตันทีมเพิ่งจะย้ายรังสังกัดจากปารีสแซงต์แชร์กแมงมาซบเรอัลมาดริดในฤดูกาลหน้าก็จะได้ลงประกบคู่กับคิงส์ลีย์โกมันตัวริมเส้นจากเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกซึ่งหายป่วยกลับมาฟิตทันเกมนัดนี้พอดีขณะที่แดนกลางครับแน่นอนว่าจะบัญชาการโดยเอ็นโกโลกองเต้แข้งตัวเก่าที่ถูกเรียกเข้ามาเสริมทัพในรายการนี้อย่างมีเซอร์ไพรส์เล็กๆนะครับโดยน่าจะได้รับโอกาสออกสตาร์ทก่อนด้วยซ้ำก่อนหน้าของโอเรเรียงชูอาเมเน่ซึ่งยังไม่ฟิตเต็มร้อยจากอาการบาดเจ็บที่เท้านั่นเอง ส่วนเกมรับครับคู่เซนเตอร์จะใช้วิลเลียมซาลิบาประกันหลังจากปืนใหญ่อาร์เซนอลซึ่งคงต้องลุ้นว่าผลงานตลอดฤดูกาลที่ผ่านมากับทีมปืนใหญ่ทำได้ยอดเยี่ยมแล้วในพรีเมียร์ลีกน่าจะมีโอกาสได้รับ เสนอตัวลงมาเป็น 11 ผู้เล่นคนแรกของทีมหรือไม่แทนที่ของอิบราฮิมาโกนาเต้ของหงแดงลิเวอร์พูล แต่ว่าเซนเตอร์ตัวยืนแน่นอนแล้วคงหนีไม่พ้นยาโยอูปาเมกาโนครับในระบบคู่นี้ต้องบอกว่า ทีมตราไก่ของเดชองน่าจะลงเล่นอย่างรัดกุมพอสมควรด้วยระบบ 4-3-3 สลับกับ 4-2-3-1 เช่นเดียวกันครับ ถ้าพูดถึงชื่อชั้นตามหน้าเสือแล้วครับท่านผู้ชมครับทัพเลอเบลอทีมชาติฝรั่งเศสย่อมจะเหนือกว่าทั้งในแง่ของขุมกำลังมีความแข็งแกร่งในทุกอัตราพื้นที่ตั้งแต่แนวรับยันกองหน้าแถมสถิติเจอกันมาใน 5 นัดหลังสุดฝรั่งเศสก็กี่กว่ามากชนะไป 3 เสมอ 1 ออสเตรียชนะแค่นัดเดียวครับโดยเกมล่าสุดที่เจอกันมาย้อนไปนู่นเลยครับเดือนกันยายนปี 2022 กับศึกฟุตบอล UEFA Nations League ซึ่งฝรั่งเศสก็เอาชนะไปด้วยสกอร์2-0 ดังนั้นในเกมนัดนี้ครับคงต้องลุ้นกันว่าออสเตรียจะมีวินัยในเกมรับและก็สามารถยืนระยะได้นานแค่ไหนแต่ถ้าหากว่าพี่เป้เอ็มบัปเป้นะครับแล้วก็แนวรุกอันจัดจ้านของฝรั่งเศสดาน่าแผลงฤทธิ์บุกกดดันอย่างหนักเข้าใส่และสามารถประเดิมประตูแรกขึ้นนำได้อย่างรวดเร็วเมื่อไหร่แล้วก็เชื่อว่าสกอร์คู่นี้ฝรั่งเศสน่าจะไหลแล้วก็ถล่มทลายเละเป็นโจ๊กแน่นอนครับ ฟันธงคอร์เนอร์คิกบิ๊กแมตช์ฝรั่งเศสเหนือกว่าเยอะครับท่านผู้ชมครับต้องบอกว่าเกมนี้แม้ว่าเพิ่งจะเจอปัญหาเชื้อไวรัสเล่นงานจนแข้งป่วยในแคมป์ไปหลายคนก็ตามรูปเกมน่าจะเป็นฝ่ายเดินหน้าบุกเข้ากดดันเข้าใส่ออสเตรียตั้งแต่ต้นเกมเลยก็ว่าได้แม้ว่าลาฟรังนิกจะวางแผนมาเล่นอย่างรัดกุมโดยอาศัยจังหวะสวนกลับเร็วของอานาโตวิชสบิเซอร์และก็เบลการ์เนอร์ก็ตามแต่ว่าฝรั่งเศสสุดท้ายแล้วคงต้องบอกว่าเกมรุกที่จัดจ้านจริงๆครับตราไก่นั้นมีจังหวะการเข้าทำที่ทีเด็ดที่ขาดเหนือกว่ามากไม่ว่าจะเป็นเอ็มบัปเป้เดมเบเล่หรือตัวเก่าๆอย่างอองตวนกริสมันแถมบนม้านั่งสำรองของฝรั่งเศสก็ยังมีทั้งโอลิเวียชิรูรองดาวโกโลมูอานีแล้วก็มาคุสตูรามลูกชายของลิลิยองตูรามตำนานแชมป์โลกฟรองก์98ซึ่งในเวลาหลังสุดนี่นะครับผมมองว่าเผลอๆแล้วทางเดชองนั้นอาจจะส่งมาคุสตูรามลงเป็นหน้าเป้าตั้งแต่ต้นเกมเลยก็เป็นได้ครับ สุดท้ายแล้วขุนพลเลอเบลอครับน่าจะเป็นฝ่ายต้อนเอาชนะออสเตรียไปได้อย่างไม่ยั้งฝีเท้าเลยก็ว่าได้ครับ3-0 หรือ3-1 อีกครั้งหนึ่ง นอกจากคู่นี้แล้วครับก็ยังคงมีอีก2คู่ตามโปรแกรมเตะในค่ำคืนวันนี้เป็นเกมของกลุ่ม E คู่หัวค่ำครับเตะกัน2ทุ่มโดยผมมองว่าโรมาเนียน่าจะแบ่งแต้มเสมอกับยูเครนไป1-1 หรือไม่ก็2-2 นะครับขณะที่อีกคู่ซึ่งตรงเตะในช่วงเวลาประมาณ5ทุ่มตรงผมให้ปีศาจแดงแห่งทวีปยุโรปอย่างเบลเยียมเป็นฝ่ายกำชัยชนะเหนือสโลวาเกียไป3-1 ครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับผมบอกได้เลยว่าเกมคืนนี้สนุกตื่นเต้นไม่แพ้ในช่วง 2-3 คืนที่ผ่านมาอุณหภูมิแล้วก็แกนโลกผมมองว่าน่าจะเอ็นเอียงไปทางฝั่งของทีมชาติฝรั่งเศสและก็เบลเยียมที่จะมีลุ้นน่าเชียร์ในการเก็บ3แต้มมากกว่าในค่ำคืนวันนี้ครับ
V9 News ข่าวจริงชัดเจน